เวียด ยกอก อึบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงธนภารังสรรค์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงกมลลักษณ์ธรรมเนียมค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมาเชิญชวนพี่ๆน้องๆภายในโรงเรียนนะคะ ร่วมการทำมาตรการประหยัดพลังงานภายในโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ค่ะ
โดยเราจะมาเริ่มกันที่มาตรการการประหยัดน้ำนะคะ มาตรการข้อที่ 1 ก็คือ ปิดน้ำทันทีเมื่อไม่ได้ใช้งานค่ะ มาตรการข้อที่ 2 หากพบก๊อกน้ำชำรุดหรือเสียหาย ก็แจ้งบุคลากรภายในโรงเรียนเพื่อซ่อมแซมค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณครูคะ พอดีว่าบริเวณหน้าห้องน้ำชายอะค่ะ ก๊อกน้ำเสีย หนูเปิดน้ำไม่ออกค่ะ คุณครูช่วยแจ้งพนักงานภารโรงช่วยมาซ่อมบริเวณนี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ และมาตรการต่อมานะคะ นั่นก็คือมาตรการประหยัดพลังงานไฟฟ้านะคะ ข้อที่ 1 ปิดไฟปิดพัดลมเมื่อไม่ใช้งาน หรือหลังจากที่ออกจากห้องเป็นเวลา 3 นาทีนั่นเองนะคะ อันดับแรกปิดไฟก่อนนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายปิดพัดลมนั่นเองค่ะ เรียบร้อยค่ะ และมาตรการสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเปิดไฟเมื่อจำเป็นหรือว่ามีคนใช้งานอยู่บริเวณนี้นั่นเองค่ะ และพวกเรานะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ รวมถึงบุคลากรภายในโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์จะนำมาตรการเหล่านี้ไปปรับใช้ภายในโรงเรียนด้วยกันค่ะ
น้ำเหลือน้อยกว่าที่คิดช่วยกันประหยัดวันละนิด เพื่อทุกชีวิตดำเนินต่อไปสำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนค่ะ
เวียด ยกอก อึบ ขอบคุณค่ะ